สวัสดีผู้ว่าการทุกท่าน พวกเรา Rise of Kingdoms Thailand โดยวันนี้ผมกสินจะมาแนะนำอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหกเจ็ด ฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง เรามาเริ่มกันที่ สาม ทีมเมืองใหม่ ไปดูกันครับ หมู่มวลไม้งาม เพิ่มพลังป้องกันพลยิง ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดพลังป้องกันทหารม้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ฤดูใบไม้ผลิบาน เพิ่มพลังชีวิตทหารม้า ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดพลังชีวิตทหารราบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่าไม้ที่ยิ่งใหญ่ เพิ่มพลังชีวิตทหารม้า ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดพลังโจมตีธนู ห้าเปอร์เซ็นต์ รับทีมเมืองใหม่จากการเข้าร่วมชุดกิจกรรมการท่องเที่ยวในฤดูใบไม้ผลิ ได้แก่ เบิกบานอีกครั้ง หรือกิจกรรม เจ็ด วัน ซึ่งจะมอบรางวัลเป็น ทรัพยากร ไอเทมเร่งความเร็ว กุญแจทองคำ และไอเทมสำหรับแลกรางวัล เช่น แผ่นจารึกขอพร และเครื่องม้วนว่าว ขอพรกับท้องฟ้า เมื่อรวบรวมทรัพยากรในเมือง บนแผนที่ หรือเอาชนะคนเถื่อน จะมีโอกาสได้รับริบบิ้น เพื่อใช้เพิ่มคะแนนหีบ และเปิดหีบเพื่อรับรางวัล ได้แก่ อัญมณี กุญแจทองคำ เครื่องเล่นว่าว ของเหลือช่วงฤดูใบไม้ผลิ เปลี่ยนไอเทมกิจกรรมเป็นไอเทมล้ำค่า ไม่ว่าจะเป็น ดาวทองคำ รูปปั้นผู้บัญชาการระดับตำนาน ทีมเมืองใหม่ การปะทะของพายุ กิจกรรมต่อสู้ทางน้ำพร้อมของรางวัลน่าดึงดูดใจ รูปปั้นทองคำ กุญแจคริสตัล แผ่นจารึกขอพร โดยสามารถเลือกใช้เรือรบพาย เรือติดอาวุธ และเรือแจว ซึ่งมีทักษะเรือรบที่แตกต่างกันไป ต่อไปเป็นกิจกรรมการฝึกอาวุธครับ เราก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการเลือกใช้แม่ทัพ แล้วก็การเลือกทักษะเพื่อใช้ในการต่อสู้กับปรมาจารย์โลหะนะครับ โดยเราก็ต้องมุ่งหวังที่จะทำคะแนนให้ได้สูงสุดครับผม รางวัลจะคำนวณตามคะแนนสะสม ซึ่งมีตัวเร่งความเร็ว รูปปั้นแสงดาวเปล่งประกาย และกุญแจคริสตัล และผู้ทำคะแนนสูงสุด หนึ่งร้อย อันดับแรก จะได้รับอัญมณี รูปปั้นทองคำ และตัวเร่งความเร็ว กิจกรรมค้นหาสิ่งมหัศจรรย์ ใช้เข็มทิศนำทางเพื่อค้นหาอาวุธ สำหรับการค้นหาทุกๆ สิบ ครั้ง มีการรับประกันว่าจะได้รับอาวุธยุทธภัณฑ์ระดับตำนาน หนึ่ง ชิ้น และทุกๆการค้นหา สิบ ครั้ง การันตีรับอาวุธระดับตำนาน จารึกสำหรับรูปขบวนที่ต้องการ มาร่วมตามหาขุมทรัพย์ไปด้วยกัน กิจกรรมสูงสุดแห่งอำนาจที่ใครหลายคนรอคอยได้กลับมาแล้ว ลองเพิ่มพลังเพื่อรับรางวัลเป็นทีมเมืองระดับตำนานไม่เหมือนใคร รวมถึงกรอบอวตารและป้ายชื่อ Limited ตามบันทึกการอัปเดต หากคุณย้ายอาณาจักรในช่วงกิจกรรมสูงสุดแห่งอำนาจ ข้อมูลลีดเดอร์บอร์ดของคุณจะถูกลบ แต่ความคืบหน้าของภารกิจจะยังคงอยู่ กิจกรรมไม่มียอดใดสูงเกินเอื้อม เอาชนะความท้าทายจากภารกิจที่มอบหมายให้ เพื่อรับดาวและแลกเปลี่ยนของรางวัลต่างๆ รวมถึง อีโมติคอนมู่หลานใหม่ กุญแจทองคำ ซองดวงดาวเรืองแสง ไอเทมเร่งความเร็ว และอื่นๆอีกมากมาย จากการรับฟังความคิดเห็นของผู้ว่าการ เราได้พัฒนา KvK ด้วยโครงเรื่องใหม่ การปิดล้อมออร์เลออง โดยในโครงเรื่องนี้ นอกจากผู้ว่าการสามารถจัดผู้บัญชาการคนอื่นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการหลักแล้ว ผู้ว่าการยังสามารถติดตั้งช่องทักษะเสริมที่เกี่ยวข้องได้สูงสุดอีกถึงสามช่อง ซึ่งได้รับจากผู้บัญชาการที่แตกต่างกันสามคน อย่างเช่นในคลิปตัวอย่างจะเป็นการติดตั้งทักษะสัตว์แห่งความภักดีของเจดวิก้า ผู้พิชิตทั้งหมดของเซี่ยงอวี่ และอาณาเขตกว้างใหญ่ของทุตโมส นอกจากนี้หากพันธมิตรหรือสัมพันธมิตรของคุณสามารถยึดครองศาลากลางเมืองเอเลอองได้ และเมืองนี้ไม่อยู่ระหว่างการต่อสู้ คุณสามารถเริ่มแคมเปญการปิดล้อมเมืองเอเลอองได้ ในสงครามครั้งนี้ คุณจะได้รับบทบาทเป็นฝ่ายฝรั่งเศส ต่อสู้กับกองทัพอังกฤษอันเกรียงไกร เราจะต้องปกป้องเมืองเอเลอองส์และเอาชนะพวกเขาให้ได้ พยายามให้ดีที่สุด และคุณจะได้รับรางวัลที่คู่ควร ในช่วงฤดูกาลแห่งการพิชิต เราได้ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ โดยเพิ่มเติมความสามารถในการอัปเกรดวัตถุโบราณ เพื่อเพิ่มโบนัสต่างๆ ที่ได้รับจากวัตถุโบราณให้มากขึ้น นอกจากนี้เรายังจะเพิ่มวัตถุโบราณให้มากขึ้นอย่างสม่ำเสมออีกด้วย เราได้ปรับเอฟเฟกต์ไอเทมต่างๆ ได้แก่ กลยุทธ์การรุกราน เสื้อเกราะเดือยแหลม กลับมาปลอดภัย ทีมเวิร์ก และกลยุทธ์ผู้ทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ ในเรื่องราวของราชาแห่งลุ่มน้ำไนล์ และยกระดับการทูต การให้รางวัลออทัสก็ได้มีการปรับเช่นกัน โดยสามารถรับรางวัลได้โดยไม่ต้องเข้าควบคุมฐานที่มั่น ประเด็นใหม่ที่ควรสังเกตอีกอย่างหนึ่ง คือคุณสมบัติการฝึกอาวุธ หลังจากเดินทางไปที่สถาบันหลัก และได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ ผู้ว่าการสามารถใช้หินแปรธาตุ
เพื่อสุ่มเปลี่ยนคุณสมบัติของไอเทมที่คุณต้องการ
สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมและรับรางวัลต่างๆอีกมากมาย